โอเคนะครับ ก็ต้องมาต่อกับ part ที่แล้วกันเลย เพราะว่า <laughs> เพราะว่า
มึงต่อ
เพราะว่า เออ part นี้นะครับ มันตำรวจมันดักกลางทางนะครับ คือเราโดนสกัดกลางทาง เราก็ต้องหาทางหนีไปนะครับ คุณฟีต้องรอเขาจอยเข้ามาแล้ว
กูไม่ไม่รู้ตำรวจดักกลางทางแล้วก็ไม่บวก
แหมเมื่อ โอเคนะครับ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ แบ่งเป็นสอง part แม่งเลย แล้วเงินอยู่ไหนครับเนี่ย
แล้วเราต้องปล้นมะเนี่ยหรือว่าแค่ยิงตำรวจเฉย
ยิงยิงตำรวจเพื่อนหนีอย่างเดียวครับตอนนี้ ไม่มีการปล้นแล้วครับ เอ้ย โอ้โห ไม่มีใครดูหลังเลยเว้ย
เรียบร้อยครับล่วงไปหนึ่ง
แต่เพื่อนก็มา
ไปแน็กเราฝั่งนี้กันฝั่งนี้สองคนนี้มาคุม เราอยู่ฝั่งนี้
โอเคโอเค ยิงยิง กิ้งทำไม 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 โห ตอนแรกเมื่อกี้ผมกะว่าจะเออจะเลิกอัดแล้วนะ แต่พอแม่งมาต่อเท่านั้นแหละ
คนละฝั่งคนละฝั่งคนละฝั่งอยู่ฝั่งซ้ายไว้กูกูปิดขวา
เคเค ดูไว้นะ ดูไว้นะ ฝั่งนู้นปล่อยให้เพื่อนเคลียร์ไป เอ้ย เราไปหาพวกมันกันไป ถ้าจะเยอะฝั่งนู้น
เข้ารถได้ไหมวะ ปิ้วกูเข้ารถแล้ว
ฮะ เข้าไปทำไมเล่า เฮ้ยโหเต้ยฝั่งนี้เต้ยฝั่งนี้
โอ้เหี้ยมาเต็มเลย
นี่ เร็ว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 
แน็กห้องมึงว่างวะ
ไม่ว่างว่ะเต็ม ไอ้เต้ยช่วยยิงขวาที แม่งเอ้ย ชิบหายละ เรา ไอ้ตำรวจ ไอ้คนมึงก็วิ่งจังเลย เดี๋ยวเงินกูก็หายอีก ไอ้เหี้ย ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย
โอ้ยเหี้ยชุดอึดมาเว้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่มันแน่นชุดนี่หว่า เอ้ย แน่นชุด แน่น แน่นชุด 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 เอ้ย แน่นชุด ไอ้เต้ยแน่นชุด โห ไอ้สัตว์ ถ้ามึงจะถึกขนาดนี้นะ ถ้ามึงจะถึกขนาดนี้นะ
สี่ลุมหนึ่ง
อืม แน่นชุดเหรอ แน่นชุด เฮ้ย อย่าไปยืนบวกกับมัน
เฮ้ยกูตีกระจกมันแตกแล้ว นี่ต้องยิงระยะเผาร่วง
เรียบร้อย โคตรเจ๋งครับ โอ้ย ไอ้เหี้ยใครยิงกูจังเลยวะ เอาดิ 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 น่า ไล่เก็บกระสุนแล้ว แล้วเมื่อไหร่เพื่อนมันจะมารับวะเนี่ย ใครยิงอะไรวะ
โอ้แม่งเวลห้าสองยังโคตรโหดอะ
เขาบอก เฮ้ย มีระเบิด เฮ้ย ไปเร็ว หนี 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 เต้ยมาเร็ว เร็ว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 
หนีแล้ว
ทางนี้ทางนี้วิ่งมาเร็วเร็วเร็ว โกยโกย เร็วเร็วเดี๋ยวยิงคุ้มกันให้ เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ยังไม่เล่นนะลีลาลีลา
โอ้ยิงกันกระจายเลย
ลีลาลีลา
เพื่อนแม่งยังให้เข้าแล้วเราเฮ้ยรีบเข้ามันมีเวลาลดเร็วเร็ว
โอ้พี่ยิง
อื้อหือบ้านอีกแล้ว
<laughs> อีกก็เรียกจัง
มีอีกไหมเนี่ย มีอีกไหมเนี่ย มีอีกกูจะได้อัดต่อไปเลย
เฮ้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 ได้เงินละ
เออหนึ่งเดี๋ยวรอดูก่อนได้เงินเท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้ยได้เงินสี่หมื่นกว่า
แสนกว่าแล้วเนี่ย
โอ
เอ้ อ ซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ย
เวล โคตรเจ๋งเลยครับ
ทำไมเวลไม่ขึ้นต่อวะขึ้นละเวลสามแล้ว
เอ้ย เวลสี่แล้วอุ้ย
เวลสี่แล้ว เวลสองเวลไปยี่เค
อุ้ยเวลห้าเวลห้าเวลห้า
อีกเวลนึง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 โอ้โหเยี่ยมไปหน่อยเดียว
เวลห้าอุ้ยเลิกเลิกการ์ดครับเลิกการ์ด
โอ้ยเปิดการ์ดมันเลยมึง
เลิกการ์ดครับเลิกการ์ดอุ้ยแม่งอยากได้อยากได้เงินว่ะ
มาสิบจ้าเบ้
เฮ้ยใครได้หน้ากากวะ
เป็นการหน้ากากอเมริกัน
โอ้ยแม่งได้ อี เอ็กซ์ พี เต้ยได้อะไรวะบัตรทองเหรอ เฮ้ยได้ที่เก็บเสียง
ได้อะไรวะเนี่ย
เยช่วย
กูได้การ์ดสี่เหลี่ยมเหรอ กูได้การ์ดสี่เหลี่ยม
เอ้ย จบกันแล้วนะจ๊ะก็ใครไม่รู้นะ อาร์ หนึ่ง กับไอ้ไทเกอร์เนี่ยนะฮะก็ปล่อยแม่งครับ
กูได้การ์ดสี่เหลี่ยมวะเฮียต้องทำควยอะไรได้
<laughs> ไม่เจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ
ถามได้ต่อเปล่า คุยมันดิ
ฮะ ต่อว่าเหรอ
คุยกับมัน
คนไทยหรือเปล่าเนี่ย
คุยคุยกับมันยังไงวะ